นะครับนะก็ฝากDSI นะเอาเวลาไปทำเรื่องอะไรที่มันประเทศชาติได้ประโยชน์พวกฟอกเงินอะไรต่างๆนะเรื่องคดีแตงโมไม่ต้องหรอกปล่อยเป็นหน้าที่ของศาลศาลก็นำสืบกันไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ ผ่านมา 3-4 ปีจะไปเอาหลักฐานอะไรมาลื้อมาร้องอะไรต่างๆนะ อย่าไปฟัง เพื่อนผมเยอะไอ้ อัจฉริยะมันไม่มีหรอกมีดกรีดขาคลิปวิดีโอผมรู้แล้วใครฆ่าแตงโมไม่มีหรอก ถามตอนนี้ใครฆ่าแตงโมมันตอบได้ที่ไหนตอนนี้อัจฉริยะมันก็เริ่มฉลาดนะ วันก่อนผมดูช่อง8มันบอกว่าอะไรนี่โอ้คุณเมย์ครับพิธีกรรายการอะไรคนดังนั่งเคลียร์มันบอกว่าอะไรคุณเมย์ ตอนนี้เราไปต่อไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังผมรู้แล้วมันไกลเกินเอื้อม พูดไปพูดมาให้คนสงสัย นะครับว่าเป็นคนใหญ่คนโตคำว่าไกลเกินเอื้อมเงี้ย นะพอพูดเสร็จแล้วก็หาทางลงก็จบแล้ว ปานเทพกับสนธิมาก็พอกัน นะครับคือสรุปง่ายๆก็หาทางลงละไม่มีแล้วจะไปเสี่ยสมพงษ์เสี่ยสมพงษ์เขาก็ไม่เกี่ยวข้องนะเอาตาไปก็เป็นเรือ2 ลำ 3 ลำต่อคอนเทนต์กันไปก็ฝากปานเทพสนธิก็เลิกเถอะ ส่วนสนธิผมแนะนำให้ไปอะไรเห็นก็ชวนคนมาฟ้องกยศทำไมทำมาก็เป็นไง นะครับนะ ชวนคนมาฟ้องกยศมีใครไปฟ้องกยศไหมใครจะไปหลงเชื่อสนธิกับปานเทพไปฟ้องกยศแล้วมึงซวยนะ เป็นหนี้เขา นะแต่ดันเผือกจะไปไหมไปฟ้องเจ้าหนี้ นึกถึงบุญคุณเขาบ้างเอาเงินเขามาเรียนจนจบ นะและจะไปฟ้องเขาอย่าไปหลงเชื่อสนธิกับปานเทพ พวกนั้นมันก็ปั่นคอนเทนต์ไปเรื่อย ผมเองเป็นวิทยากรกยศมาก่อนไม่มีแล้วครับเขาจะไม่โกงท่านหรอกมันเป็นระบบใหญ่ หน่วยงานของรัฐเงินมีกรุงไทยบริหารมีเงินภาษีนะกู้มาเรียนจนจบแล้วพอเขาทวงหนี้เข้ามาจะไปฟ้องเขาอย่าไปทำครับเราต้องนึกถึงบุญคุณของเงินกยศไปเรียนจนจบอย่าไปเชื่อสนธิกับปานเทพ นะอย่าไปนั่นนะพวกนั้นมันปั่นคอนเทนต์ไม่ต้องไปฟ้องหรอกมีใครไปหลงเชื่อไหมล่ะ อย่าไปหลงเชื่อ นะครับถ้าเขาคิดคำนวณไม่เสร็จระบบไม่เสร็จเดี๋ยวเขาก็เดิมการดำเนินการให้ นะล่าสุดเห็นได้ข่าวว่ากยศก็เริ่มขาดสภาพคล่องแล้วเพราะอะไรจะไปแก้ลดดอกเบี้ยแค่ 1% เนี่ยนะ ยังจะไปลดไปอะไรนะครับผมดูข่าวนะทำไมทำมาก็ต่อไปใครกู้เงินกยศแล้วก็เบี้ยไงเบี้ยวได้เลยโกงได้เลยหรือเปล่า นะครับนะก็อย่าไปหลงเชื่อสองคนนี้ลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็เสร็จแล้วก็สนธิกับปานเทพก็มาวิจารณ์คำพิพากษาศาลนนท์สนธิก็ไม่ได้จบกฎหมายปานเทพก็ไม่จบมานั่งวิเคราะห์เอาคำพิพากษามานั่งเหน็บแนมพี่เด หาว่าพี่เดไปเข้าข้างจำเลยบ้าง นะตัดพยานทิ้งบ้าง นะครับดีใจที่คดีแพ้ผมอยากจะฝาก สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้อง นะครับสนธิก็เคยติดคุกติดตารางมาก่อนก็จำได้ไหมนะสมัยก่อนนะคุณก็เคยติดคุกติดตารางมาการติดคุกติดตารางเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าทำผิดถึงติดคุก ส่วนจำเลยคดีเนี้ยศาลเขามองว่ามันยังมีข้อสงสัยมันรับฟังไม่ได้ว่า นะเป็นความประมาทของจำเลย นะครับนะแล้วผมไม่ได้ดีใจนะคดีแพ้ดีใจได้ไง คดีแพ้ดีใจได้ไงคุณแม่ก็ไม่ได้ดีใจนะครับแกก็เสียใจในบัลลังก์ ออกมาให้สัมภาษณ์ผมก็พูดความจริงว่าศาลก็ตัดสินว่า แตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือแล้วก็ตกไปตายก็ศาลก็ตัดสินอย่างนี้ ผมไม่ได้เห็นด้วยผมบอกแล้วเดี๋ยวก็ต้องอุทธรณ์ฎีกาแต่พี่สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้องไปบิดเบือนว่าผมดีใจจะไปดีใจได้ไงคดีแพ้ นะครับนะแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยของโจทก์กับจำเลยเจือสมกันไม่จริงนะครับ นะโจทก์ก็โจทก์จำเลยก็จำเลยบ้าหรือเปล่า โจทก์เขาสืบว่าประมาทแต่ศาลไม่เชื่อจำเลยเขาต่อสู้เขาเป็นแค่ผู้โดยสาร เขาไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลแตงโมแตงโมเดินไปแล้วก็ตกท้ายเรือเองโจทก์จำเลยจะไป ต่อสู้คดีเหมือนกันได้ไงโจทก์จำเลยเห็นพ้องต้องกัน เพราะฉะนั้นฝากสนธิปานเทพเวลาพูดอะไรเนี่ย นะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับคำพิพากษาให้ความเป็นธรรมกับลูกความผมด้วยคุณไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรในคดีเลยถ้าโจทก์กับจำเลยเห็นตรงกันแล้วจะไปฟ้องทำไม นะครับ นะปานเทพสนธิลูกพี่ลูกน้อง โจทก์จำเลยจะไปเห็นพ้องได้โจทก์เห็นว่าจำเลยประมาททำแตงโมตกเรือตายส่วนจำเลยจะต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ประมาท มันจะไปเห็นตรงกันได้ไงล่ะครับเพราะฉะนั้นฝากสนธิปานเทพ อัจฉริยะอย่าบิดเบือน อย่าไปบิดเบือน นะครับและพยานทุกปากของโจทก์ไม่ได้มีใครไป เบิกความไปช่วยเหลือจำเลยไม่มีนะครับเขาเบิกความตามจริง นะครับเบิกความเพื่อให้เป็นไปตามคำฟ้องว่าเนี่ยเดินจากหัวเรือไปตกท้ายเรือเพื่อให้ศาลเชื่อว่ามีเหตุการณ์จริงแต่ศาลบอกว่า ประเด็นเดียวนะครับ ที่คดีนี้ศาลยกฟ้องง่ายๆคือว่าเขามองว่า นะ ชื่ออะไรวะแซนจ็อบกติก เขาเป็นผู้โดยสารไม่ใช่คนขับเรือเพราะนั้นเขาเลยไม่ต้องระวังใครจะดื่มเหล้าใครจะไปตกน้ำตายก็ช่างมันประเด็นมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณแม่แตงโมจะอุทธรณ์ ก็อุทธรณ์ประเด็นแค่นี้เอง ไม่ต้องไปประเด็นไม่ต้องอุทธรณ์ประเด็นอื่น นะครับแต่สนธิกับปานเทพดันไปวิจารณ์คำพิพากษาว่าอะไร นะ โจทก์เอาพยานเอาคนสนิทของจำเลยมาเป็นพยานโจทก์ไม่ใช่ ตำรวจเวลามีคดีความเนี่ยพนักงานสอบสวนไปดูวิอาญามาตรา131นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ วิอาญามาตรา131พี่น้องประชาชนลองเปิดดูนะ131นะเดี๋ยวเปิดนะครับเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลาง นะต้องทำหน้าที่2อย่างคือ1พิสูจน์ความผิดผู้ต้องหา2พิสูจน์ความบริสุทธิ์ผู้ต้องหา131เพราะนั้นพนักงานสอบสวนก็สอบพยานทั้ง นะฝ่าย คนบนเรือแล้วก็ฝ่ายของแม่แตงโมฝ่ายแตงโมสอบหมด144ปาก หลังจากนั้นเขาก็เอาพยานหลักฐานมาชั่ง พนักงานสอบสวนไม่ใช่ศาลต้องสอบทั้งฝ่ายแตงโมแล้วก็ฝ่ายคนบนเรือสอบหมด144ปากหลังจากนั้นมาชั่งดูเนี่ยพยานหลักฐานพอจะแจ้งข้อหาหรือพอจะฟ้องอะไรได้ก็คือฟ้องประมาทตามข้อเท็จจริง ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏว่าโจทก์ฟ้องว่าประมาทจำเลยต่อสู้ไม่ประมาทประเด็นมีอยู่แค่นี้ นะไม่ใช่ว่าโจทก์ไปเอาพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับจำเลยมาเป็นพยานของตัวเองไม่มีครับอย่าไปพูดแบบนั้นนะอายุก็มากแก่มากแล้ว นะครับนะ สนธิตาก็ไม่ค่อยดีไปข้างแล้ว นะแล้วคุกตารางก็เคยติดมาแล้วก็ต้องรู้นะครับว่าการติดคุกติดตารางเนี่ยมันไม่ดี นะครับก็ฝากลูกน้องด้วยปานเทพด้วย เราไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้มีความรู้อะไรทางด้านกฎหมาย นะมีปากก็พูดไปเรื่อย นะทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยนะครับไม่มีนะฮะนี่เล่าให้ฟังเขาก็สืบไปแล้วมันแพ้อยู่ประเด็นเดียว เพราะนั้นพี่เดชถ้าจะอุทธรณ์ก็ต้องอุทธรณ์ว่าเขาไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายเพราะเป็นผู้โดยสารด้วยกันก็ต้องต่อสู้ว่ามันมีหน้าที่เกิดจากการชักชวน กันมากินเหล้าแล้วตกน้ำเนี่ยมันมีหน้าที่ต้องดูแลหรือเปล่าหรือประเด็นแค่นี้ มันไม่มีพยานหลักฐานเรื่องฆ่า นะสนธิกับปานเทพเคยบอกในคดีฆาตกรรม คดีฆาตกรรมแล้วมีหลักฐานไหมแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันคือการตรวจสอบหรือการใส่ร้ายฝากไปคิดนะแก่มากแล้วสนธิ ปานเทพก็อายุมากแล้วอยู่กับสนธิมานานก็น่าจะรู้นิสัยลูกพี่นะ ก็บอกว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมไหนแล้วครับฆาตกรรมหลักฐานมีไหม การไปตรวจสอบหรือแสวงหาข้อเท็จจริงโดยรู้อยู่แล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันเป็นธรรมกับใครหรือไม่อย่างไรผมไม่เคยปกป้องคนบนเรือเอาหลักฐานมาสิครับ นะครับแล้วคุณไปแจ้งแล้วก็อัจฉริยะเนี่ยไปร้องเรียนที่อะไร DSI มันไม่มีหลักฐาน อัจฉริยะร้องเรียน DSI มาตั้ง3 ปีกว่าแล้ว DSI ชุดก่อนก็สอบแล้ว DSI ก็ไปคุยกับตำรวจแล้ว นะครับมันไม่มีหลักฐานมาร้องใหม่ก็ไม่มีหลักฐานครับถ้ามีหลักฐานมันจะตั้งทำไมเลขสืบ นะครับถ้ามีหลักฐานจะตั้งทำไมเลขสืบมันก็เอาไปไงเอาเข้ามติเลยขอเสียง2 ใน 3รับเป็นคดีพิเศษแค่รับคดีสอบสวนเขายังไม่กล้าเลยว่ารับไปก็จะติดคุกก็ดิ มันไม่มีหลักฐานแล้วบอกว่าจะมารอคำพิพากษาศาลนนท์จะไปรอทำไมอ่ะตัวอัจฉริยะก็บอกว่าคำพิพากษาศาลนนท์กับสิ่งที่เขาร้องเรียนไม่เหมือนกันเอ้าแล้วถ้าเกิด คุณก็บอกแล้วมันไม่เหมือนกันเนี่ย แล้วคุณจะไปรอคำพิพากษาทำไมก็เท่ากับว่าคุณมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าใครฆ่าแตงโมพระอัจฉริยะก็บอกแล้วใครฆ่าแตงโมก็บอกปานเทพไปแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันนะครับแจ้งความจับไปเลยแสดงว่าไม่มีหลักฐาน แล้วก็บอกว่าคำพิพากษาศาลนนท์ไม่เกี่ยวกับที่อัจฉริยะไปแจ้งความถ้ามันไม่เกี่ยวกันแล้วจะเอาไปดูทำไมล่ะคำพิพากษา พูดไปพูดมาเมื่อมันก็ย้อนแย้งไปย้อนแย้งมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาจะติดตามข้อมูลข่าวสารเชื่อศาลนะครับ อย่าไปเชื่ออัจฉริยะอย่าไปเชื่อปานเทพอย่าไปเชื่อสนธิ นะ อัจฉริยะก็เป็นนักร้องไม่ได้เกี่ยวอะไรคดีเลยปานเทพสนธิก็เป็นนักการเมือง นักไอ้เขาเรียกอะไรพวกไอ้ชั่วชุมนุมทางการเมืองพาคนลงถนน จุดแข็งของสุเทพกับไอ้อะไรชื่ออะไรวะไอ้ สนธิกับปานเทพก็คือเป็นพวก เขาเรียกอะไรนักกิจกรรมทางการเมืองแต่ตอนหลังเนี่ยการพูดเรื่องการเมืองมันไม่ค่อยมีคนดูก็เลยเปลี่ยนมาทำคอนเทนต์เรื่องอะไรทนายตั้ม นะมาทำเรื่องแตงโมแรกๆก็อ่านข่าวตอนหลังก็เป็นไงรับมอบอำนาจจากพี่อ้อยมาทำคดีมีมูลนิธิรับบริจาคจัดหาทนายนะครับตอนนี้ก็เบียรับมอบอำนาจไปแจ้งความ ทั้งลูกพี่ลูกน้องทั้งสนธิทั้งปานเทพแรกๆก็อ่านข่าวเป็นกลางหน่อยตอนหลังก็เป็นไง หลักฐานเด็ดมาแล้ว รับมอบอำนาจมีทนายพร้อมใครไม่มีทนายก็มาเอาที่นี่การตั้งมูลนิธิรับบริจาค นะนะครับครบวงจร แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนแล้วเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์ประธานมูลนิธิเป็นคณะบดีด้วยอะไรหลายอย่างหาทนายใครมีคดีความก็ไปหาก็ได้อะไรต่างมันกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือว่าทำเพื่อสังคมพี่น้องว่าเขาทำเพื่อธุรกิจหรือสังคมอ่ะ สปอนเซอร์ของสนธิกับปานเทพผมไม่เห็นมีเลย นะเจ้าที่เห็นก็มีมูลนิธิก็รับบริจาคไม่ใช่หรือ แต่ปานเทพก็เป็นประธานมูลนิธิเป็นคนอ่านข่าวรับมอบอำนาจไปแจ้งความเห็นเดินสายไปกองปราบเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าหรือกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรืออะไรมีทนายพร้อมมีอะไรต่างๆนะครับเราก็มันผมว่าไม่ใช่สื่อแล้วนะ สื่อมันก็อ่านข่าวอ่านอะไรกัน ตรงไปตรงมาไอ้นี่ไปรับมอบอำนาจไปร้องเรียนมันญาติทนายตั้ม อะไรต่ออะไรต่างๆนี่มันกลายเป็นเข้าไปมีส่วนได้เสียไปหมดแล้วมั้ง ชวนคนมาฟ้องกยศบ้างอะไร นะแล้วก็ศาลตัดสินก็ไม่เชื่อวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษานะทำเป็นคนเก่งเก่งกว่าศาลอีก คนในแวดวงยุติธรรมเนี่ยเขาคุยกับผมก็บอกว่าไอ้สนธิกับปานเทพลูกพี่ลูกน้องเนี่ยโอ้โหวิจารณ์คำตัดสินศาล โอ้โหเก่งนะ ศาลตัดสินแล้วได้ต่อไปคดีไหนแพ้ก็ต้องไปดิมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็มีปานเทพนะ แรกๆก็รับเป็นข่าวสักพักก็เดี๋ยวก็มีจัดหาทนายให้ด้วยมีมูลนิธิ ใครจะบริจาคเงินก็ได้อะไรต่างๆก็ได้คดีไหนแพ้ก็ส่งให้สนธิกับปานเทพตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบคำพิพากษาผมยังมองว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใครเป็นเทวดามาจากไหนเองเก่งมั้ย นะครับผมคุยกับแวดวงอัยการตำรวจทนายความยังว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใคร วันๆมานั่งทำคอนเทนต์ทำให้คนเชื่อนะน่ากลัวนะศาลตัดสินแล้วบอกว่าเป็นอุบัติเหตุพวกมันบอกฆาตกรรมบอกมีตำรวจไปบิดกระบวนการยุติธรรมใครนะ3 ปีกว่ายังหาพยานไม่ได้หาทางลงเถอะศาลก็ตัดสินแล้วก็จบเลิกลาไปก็ไปปั่นกระแสเรื่องอื่นก่อนนะไปตึกถล่มไปอะไรเงียบไปแล้วนี่ตึกถล่มอะนะ ไปหาคอนเทนต์เรื่องอื่นต่อไป ไม่ต้องมาจมปลักกับศาลตัดสินแล้วจบก็จบไม่ต้องไปอะไร นะ ช่อง8ก็มาเชิญผมออกทีวีให้ผมไปนั่งประจันหน้ากับ ปานเทพมั่งไปนั่งประจันหน้ากับสนธิว่าไอ้ชื่ออะไรวะ อัจฉริยะผมไม่ไปหรอก ไปก็ไปสร้างเรตติ้งให้ช่อง8เลยนี่คนก็มานั่งด่าคอควายคอควายผมคุยกับไอ้ อะไรวะ โปรดิวเซอร์รายการ นะช่อง8ก็ฝากนะฮะ รักชอบกันทุกคนไม่มีปัญหาอะไรช่อง8คือเอาเวลาไปทำข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ใช่มานั่งทำคอนเทนต์อะไรที่ว่ามันได้ยอดวิวยอดไลค์แต่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หาเลยนะศาลตัดสิน นะเอาปานเทพมานั่งวิจารณ์เอา อัจฉริยะมานั่งวิจารณ์คำตัดสินศาล ทำนองไม่เห็นด้วย แล้วก็ไปวิจารณ์พยานปากต่างๆไปด่าทอไปอะไรเขามันไม่ได้เรื่องหรอกช่อง8ก็ลองไปดูนะเปลี่ยนคอนเทนต์บ้าง คนดูน้อยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าข่าวของเรามันต้องได้ประโยชน์กับประชาชนไม่ใช่ศาลตัดสินแล้วคุณเอาคำพิพากษามานั่งอ่านแล้วก็วิจารณ์คำตัดสินวิจารณ์พยานวิจารณ์อัยการวิจารณ์ตำรวจ มันเป็นธรรมที่ไหนแล้วก็จั่วหัวทนายไม่ได้ความเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็เสียหายก็ฟ้องช่อง8ฟ้องพิธีกรไปแต่ผมไม่รู้จะฟ้องทำไมคนพวกนี้ผมว่าให้กรรมมาสนองแล้วกัน ทนายไม่ได้ความเนี้ยไปเอาคำพิพากษาซึ่งตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแล้วเอามาทำรายการคอนเทนต์ยอดดีแล้วก็ด่าตั้งทนายไม่ได้ความก็คือด่าผม นะเราเป็นสื่อมวลชนในช่อง8นะรักๆกันน้องเมย์น้องอะไรต่างๆก็แล้วคือเข้าใจว่าต้องหาเรตติ้งหาค่าโฆษณาอะไรเงี้ยพอเถอะหยุดเถอะทำมานาน 3-4 เดือนแล้วนะคอนเทนต์อะไรก็มากไปทำอะไรที่มันประเทศชาติได้ประโยชน์เนี่ย ตอนเนี้ยทำมาหากินได้ข้าวของแพงนะคุณไปหา อะไร รายการที่มันดูแล้วช่วยเหลือประเทศชาติบ้าง ปัญหาเศรษฐกิจปัญหา มิจฉาชีพอะไรเยอะแยะไม่ใช่วันๆมาพูดแต่เรื่องคดีแตงโมแล้วก็มาตั้งชื่อเรื่องว่าทนายไม่ได้ความก็ด่าผมถ้าผมฟ้องคุณนะคุณพร้อมจะรับหมายศาลไหมล่ะช่อง8ลองไหมล่ะให้ผมฟ้องคุณทักคดีไหมล่ะ คือมันเป็นธรรมที่ไหนแล้วคุณไปนั่งพูดตั้งหัวข้อให้คนมาด่าผม นะครับนี่รักชอบกันนะผมจะมีอะไรวิพากษ์วิจารณ์กันแบบเปิดเผยเลยอ่ะ ไปตั้งบอกทนายไม่ได้ความอ่ะผมเสียหายไหมล่ะ ใครก็จะมาจ้างผม นะครับถ้าบอกผมไม่ได้ความอย่างเงี้ยแล้วผมฟ้องช่อง8สักคดีไหมเรียกสัก10 ล้านเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอยู่ดีๆคุณมีสิทธิ์อะไรที่มาตั้งชื่อเรื่องแบบนั้นคุณก็ตั้งเรียกหาให้คนมาด่าผมเนี่ยไม่ได้ความ นะครับคุณว่าเสียหายไหมเราเป็นทนายความเนี่ย แล้วเราบอกเป็นทนายที่ไม่ได้ความเสียหายนะผมเรียก10 ล้านได้ผมฟ้องเจ้าของช่องด้วยนะฟ้องเจ้าของรายการฟ้องพิธีกรผมฟ้องได้หมดนะ คุณรู้ไหมเนี่ยผมมาเตือนคุณแบบตรงไปตรงมาผ่านสื่อเลยเพราะว่าผมดูแล้วนะ มันเหมือนคุณไม่ได้สำนึกอะไรกันเลยอ่ะคุณไปตั้งหัวข้อทนายไม่ได้ความผมเป็นทนายความบอกไม่ได้ความมันก็เสียหายก็คือหมิ่นประมาทผมอ่ะ เอาสักคดีไหมล่ะ นะคุณต้องมีสำนึกบ้างเป็นสื่อมวลชน นะผมจะวิจารณ์อะไรคุณเนี่ยผมวิจารณ์ตรงไปตรงมาผมไม่ต้องมาแคร์เคออะไรคุณหรอก นะ คุณทำได้เหรอตั้งชื่อเรื่องว่าทนายไม่ได้ความ ผมเป็นทนายความแล้วคุณอย่างเงี้ย ก็ผมก็เสียหายเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่แล้วก็ไปให้คนมาพูดไปพูดมาเหมือนโจทย์จำเลยสมยอมกันมันสมยอมที่ไหนแล้วมันเสียหายนะฟ้องได้นะ จะลองสักคดีไหมล่ะ ฮะ ลองไหมล่ะช่อง8ผมเตือนคุณมาหลายรอบแล้วเวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณอย่าไปคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของช่องคุณ นะครับนะคุณไปเขียนได้ไงทนายไม่ได้ความ แล้วคุณว่าผมเสียหายไหมผมว่าคุณน่าจะมีความสำนึกอะไรบ้างนะไอ้รายการอะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะคนดังนั่งเคลียร์อะไรน้องเมย์น้องอะไรเนี่ยเวลาผมฟ้องเจ้าของช่องด้วยนะ คุณต้องมีจรรยาบรรณมีอะไรบ้างอ่ะ นะไปตั้งหัวข้ออย่างนั้นคุณตั้งหัวข้ออะไรก็ตั้งไป นะเอาสักคดีไหมล่ะ คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอ นะครับ ฝากไว้ก่อนนะนะ